สวัสดีค่ะ Fit and Sanook Yoga by เล็กค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมเล็กก็จะมีท่าฝึกโยคะเป็นการผ่อนคลายร่างกายนะคะสำหรับคนที่มีเวลาไม่เยอะประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีนะคะ เป็นท่าโฟลโยคะแบบสบายๆทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่เรา ว่างนะคะ เดี๋ยว เราไปเริ่มทำ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการ เตรียมความพร้อมให้กับ ร่างกายและกล้ามเนื้อด้วยการผ่อนคลาย warm up นะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มท่าหลักกันค่ะ ก่อนอื่นนั่งในท่าสบายๆ เป็นนั่งขัดสมาธิก็ได้นะคะ หลังเหยียดตรงในท่าผ่อนคลาย แล้วก็ หายใจเข้าลึกทางจมูกนะคะ ออกทางปาก สัก5 ครั้งนะคะ ใครจะหลับตาก็ หรือใครจะลืมตานะคะ ให้เราอยู่กับลมหายใจนะ ในการทำโยคะ อย่าพยายามส่งจิตออกไปข้างนอก จากท่าเราฝึก จะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีพลัง บวกเข้ามาได้เต็มที่และประสิทธิภาพในการทำโยคะ จากนั้นนะคะ เราจะยกมือเราขึ้นข้างบน วาดขึ้นไปข้างบนนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวตามจังหวะ ของเรานะ เป็นการฝึกให้เราอยู่กับตัวเองนะคะ จะได้มีพลังดีๆไปต่อสู้กับปัญหาและก็ ข้างนอก ความวุ่นวาย ให้เวลากับตัวเองมาได้ 20 นาทีนะคะ ก่อนนอนแล้วก็อาจจะก่อนเข้านอนอีกสักครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะ วาดมือขวา วาดมือซ้ายไปทางขวานะคะ เปลี่ยนข้าง หายใจเข้าลึกออกยาวตามจังหวะ ทำทั้งหมด 3 ครั้ง หลังพยายามเหยียดตรง เก็บหน้าท้องนะคะ ขมิบก้นไว้ในช่วงทำ สำหรับผู้หญิงยิ่งดี เอามือสองข้างจับที่เข่าเราไว้นะคะ เราจะค่อยๆหมุน หมุนกลับค่ะ มือเราจะยกขึ้นจากตักก็ได้นะคะ ยกให้สูง จากนั้นยกมือไปข้างหน้า ตั้งขึ้นข้างบนเลยค่ะ หายใจเข้าเราจะค่อยๆเอนมือของเราและลำตัวนะคะ ไปทางซ้าย เปลี่ยน เอนไปทางขวา หายใจเข้าออกลึกนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ วางมือลงค่ะ เสร็จแล้วหายใจเข้าเราจะค่อยๆวาดมือแขนเราเบี่ยงแขนเราของทั้งสองข้างไปทางขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้นะคะ สัก3ลมหายใจแล้วค่อยเปลี่ยนข้าง การที่เราหายใจเข้าลึกออกยาวเนี่ย มันจะช่วยให้เราได้รับ ก๊าซออกซิเจน ช่วยให้ปอดแข็งแรง ทำให้ระบบการทำงานของหัวใจดีขึ้นนะคะ จากนั้นกลับมา ในท่าเริ่ม แล้วก็เบี่ยงไปทางซ้ายแทนค่ะ เหยียดไปให้สุดเลย โดยที่หลังของเรายังตรงนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับชั่วโมงโยคะนะ จากนั้นค่อยๆ วอร์มอัพเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำท่า โยคะง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้เวลาอีกสัก5นาที 10นาทีเนาะ อยู่ในท่าคลานนะคะ เราจะมาทำท่าแมวแล้วก็ท่าวัวกันนะคะ เราเริ่มจากท่าแมวก่อนละกัน หายใจเข้าเราจะค่อยๆ ตรง ยก เหมือนแมวโก่งตัวนะคะ เหยียดไปสุดเลย แขนทั้งสองข้าง เหยียดบนพื้นวางไว้ เก็บก้นนะคะ ทำทั้งหมด3ครั้ง การที่เราทำช้าๆเนี่ยจะทำให้ มีประสิทธิภาพมากกว่าที่ทำแบบรวดเร็วนะคะ ไม่มีจังหวะ จากนั้นเราจะค่อยๆ เหยียดแขนเราไปข้างหน้าโดยที่ เราจะดันตูดเราไปข้างหลังนะคะ ผ่อนคลายนิดนึงในท่าเด็ก จากนั้น อยู่ในท่าคลานเหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มจาก ขาซ้ายนะคะ เหยียดขึ้นไปข้างหลัง ดันขึ้นนะคะ ดันตูดขึ้นข้างบน แล้วก็มือขวานะคะ เหยียดไปข้างหน้า เหยียดให้ตรงนะคะ ค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง เสร็จเราจะเปลี่ยนข้าง ทำทั้งหมด3ครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาแต่ละท่าเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มรอบเพิ่มเซตในการทำได้ ครั้งสุดท้ายค่ะ ถ้าเรามีเวลาทำตอนเช้าเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราจะได้เปรียบ เพราะว่าเป็นการปลุกร่างกายให้ตื่นตัว รับพลังงานดีๆนะคะ พร้อมที่จะ นำความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าเนี่ย กลับเข้าสู่ร่างกายจะได้ เป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อยู่ในท่าเด็กนะคะ ตอนนี้ เราจะทำสักประมาณ3ครั้งนะ ท่าเด็กแล้วก็ ขึ้นมาท่าโต๊ะ แล้วก็กลับไปท่าเด็กเหมือนเดิม เป็นการยืดหัวไหล่นะคะ แล้วก็กระตุ้นอวัยวะภายในของเรา อวัยวะในส่วนของการขับถ่ายก็จะดี หายใจเข้าลึกออกยาวเลยค่ะ ตอนเช้าดี จากนั้นเราจะยังอยู่ในท่าโต๊ะเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ส้นเท้าเราเนี่ย ปลายเท้าเราเนี่ยจะดันพื้นไว้นะคะ แล้วก็เราจะยกเข่าเราขึ้นสักประมาณสัก5เซนติเมตร ไม่ต้องสูงมากนะคะ หายใจเข้า ค้างไว้นะคะ ค้างไว้สัก10วินาที ท่านี้ทำให้ ต้นขาเราขาเราแข็งแรง แขนแข็งแรง แล้วก็เป็นการทำให้ หน้าท้องเราเนี่ย เฟิร์มแล้วก็ฟิต ปล่อยลงค่ะ ขออีก2ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้าย จริงๆ ความสวยนี่มันต้องใช้เวลาเนอะ <laughs> ไม่เหมือนกับเวลาเรากินเนอะ อร่อย แต่ว่ากว่าจะทำให้ไขมันมันออก มันต้องใช้เวลา เสร็จแล้วค่ะ ขอผ่อนคลายนิดนึง ยกลำตัวขึ้นมา หมุนมือนิดนึงค่ะ หมุนไปข้างหน้า แล้วก็ <laughs> ไปข้างหลัง เพราะว่าเราใช้ท่านี้เยอะ เรายังอยู่ในท่าโต๊ะหรือท่าคลานเหมือนเดิมนะคะ หลังเหยียดตรง หายใจเข้าเนี่ย เราจะค่อยๆเอา ขาขวาเราเนี่ยค่อยๆเฉียงไป ที่พื้น 45 องศานะคะ แล้วเราจะค่อยๆ เอนลำตัวเรามา โดยที่ แขนขวาเนี่ยตั้งบนพื้น แล้วก็ แขนซ้ายเหยียดขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ตามองตามนิ้ว เสร็จแล้วจะเปลี่ยนข้างนะคะ เดี๋ยวเราทำทั้งหมด3รอบเนอะ มาท่าในปกติแล้วก็ ขา ซ้ายจะเฉียงไปนิดนึง แล้วก็จะ หายใจเข้าตามจังหวะการเคลื่อนไหวของหายใจ เสร็จแล้ว ท่านี้เพื่อนๆคงจะ คล่องแล้ว มา ผ่อนคลาย จากนั้นเราจะ ค่อยๆเอา ในท่านอนคว่ำนะคะ เราจะอยู่ในท่านอนคว่ำ มือของเราทั้งสองข้างเนี่ยจะอยู่ข้างๆกับลำตัวนะคะ ระดับไหล่นะ ห้ามเลย หายใจเข้าเราจะค่อยๆ ขาเราจะติดพื้นนะคะ ตูดของเราเก็บ หน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นเหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะคะ แล้วเราจะค่อยๆยืด ลำตัวเรา แต่ว่าโดยที่แขนงอศอกเรายังติดพื้นนะคะ ส้นเท้าติดพื้น มองไปข้างหน้า หรือว่าที่พื้นก็ได้ ปล่อยลำตัวลงมา เป็นการยืดสะบักยืดไหล่นะคะ ค้างไว้ ปล่อยลงมาค่ะ ขออีก2ครั้ง โอเค ผ่อนคลายค่ะ วาดมือไป หงายมือขึ้นนะคะ จากนั้นเราจะเอามือของเรานะคะ เหยียดไปข้างหน้า เราจะมาว่ายน้ำกันนะ ก่อนที่เราจะเริ่มจาก มือซ้าย แขนซ้ายเรานะคะ เหยียดไปข้างหน้า แล้วก็เราจะยกขึ้นพร้อมกับขาขวานะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวเหมือนเดิมนะ ตามจังหวะ ค้างไว้นิดนึงช้าๆนะคะ ค่อยๆทำช้าๆ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ตามอง ไปข้างหน้าเลยค่ะ หรือจะที่พื้นก็ได้ แล้วแต่เราทำ5ครั้ง ท่านี้จะทำให้ตูดเราสวยมีรูปร่างที่ดีเฟิร์มขึ้น เสร็จแล้ว เราจะยกขาของเรานะ ยกแขนของเราขึ้น แล้วก็ ยกขึ้นยกลงนะคะ ช้าๆ เหมือนท่าว่ายน้ำนะ จากนั้นปล่อยลงค่ะ เซตนี้ใครจะทำสัก3เซตก็ได้นะคะ ดี จากนั้นยังอยู่ในท่าเดิมค่ะ เหยียดแขนออกไปสองข้าง หายใจเข้าเราจะค่อยวาดแขนไปข้างหลังนะคะ ให้มาประกบกันตรงข้างบนก้นเราเลยนะคะ โดยที่ขาเรายกขึ้นจากพื้น ทำทั้งหมด5ครั้ง ไปเลยค่ะ ตามองที่พื้นเลย 2 ใครมีแรงไหวนะ ทำ10ครั้งไปเลย 3 ท่าสุดท้ายค้างไว้นิดนึงค่ะ ผ่อนคลายนิดนึง นะคะดันลำตัวเราขึ้นมาค่ะ ยืดกล้ามเนื้อนิดนึง เป็นไงบ้างคะ ถ้าสบายๆโยคะ ในช่วงเวลาว่าง อาจจะเป็นวันหยุดที่เราสะดวกเนอะ เราเวลา free time ของเราอะค่ะ ก็หวังว่า คลิปในวันนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ก็ลองไปฝึกดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ